สวัสดีครับผม อ๋อ ยังไม่มีใครเข้ามา สวัสดีครับทุกคน จะถามว่า เมื่อกี้มีใคร ดูไลฟ์ของ Q Press กันบ้าง สวัสดีนะครับทุกคนที่เข้ามา สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ที่ เข้ามานะ ก็ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกงานเลยนะครับ เมื่อกี้ก็มีงานที่ไลฟ์กับ Q Press ไปนะครับ กับผู้โชคดี เพิ่งเสร็จเลย แล้วก็มาขึ้นรถ กำลังจะกลับบ้านพรุ่งนี้ก็มีภารกิจถ่ายละครต่อครับ แต่จะบอกว่า พรุ่งนี้อย่าลืมฟังเพลงกันนะ เอ้ย มาขายเพลง มาขายเพลงแหละ เอาจริงๆแล้ว ขายกันตรงๆเลยครับ เป็นเพลงเป็นประจำนะครับผม ที่จะออกแล้ววันพรุ่งนี้นะครับผมทาง ทุกสตรีมมิ่งแหละ ทุกสตรีมมิ่งแพลตฟอร์ม แต่ว่าใน YouTube นะครับ ก็จะเห็นกันได้ตอน สิบโมงเช้านะจ๊ะ อย่าลืมไปดูกัน ก็เป็นเพลงที่ เป็นเพลงดองอ่ะ เป็นประจำครับผม ชื่อเพลง ก็เป็นเพลงที่แบบดองไว้นานมากๆแล้ว แล้วก็ทำไว้นานแล้ว แล้วก็เคยแบบ เกริ่นๆ กับทุกๆคนไว้แล้ว วันนี้ก็เลยมาขายซ้ำ เดี๋ยวต้องมาดู เอ่อ แบบแจ๋วมาก แจ๋วมากจริงๆ อยากให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ก็เป็นโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งที่ ดองไว้ สักระยะหนึ่ง แล้วก็ได้ทำกับพี่ๆ ที่ ที่เจ๋งมากๆ ตั้งแต่เริ่มทำเริ่มคุยแล้วก็ มาถึงวันนี้แล้ว ค่อนข้างตื่นเต้นมากๆนะครับ ที่จะให้ทุกคนได้ ดูแล้วก็ได้ฟังกัน ตื่นเต้นละ ไม่รู้จะบอกอะไร นานมากเลยนะครับ สำหรับเพลงนี้ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ ถ้าเกิดว่างเดี๋ยวจะมา นั่งไล่ไลฟ์แล้วก็ นั่งไล่อ่านคอมเมนต์ครับว่า เป็นยังไงกันบ้าง หรือไม่ก็เป็นแบบ คือทุกคน
โทรหาพี่ปูนะ
รู้สึกรู้สึกยังไงกันบ้างกับกับเพลงที่ปล่อยไปนะครับ วันนี้ แอบแอบมา ประมาณนี้แหละ เพลงอื่นๆก็เดี๋ยวจะค่อยๆนะครับ
โอเคครับ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไป เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ได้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 ครับ
ๆมีใครรอฟังบ้างไหมจ๊ะ ขอท่อนหนึ่งด้วย มีคนบอกว่า ขอสักท่อน ยังคงคิดถึงเป็นประจำ รอดูเลยไหมครับ รอฟัง ว่า ทุกคนคิดเห็นกันยังไง คิดถึงเสมอนะครับ ทุกๆท่านเลย หวังว่าเราจะได้เจอ กัน เร็วๆนี้ แต่จริงๆเราก็จะมีงานที่ต้องเจอกันอีกอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวติดตาม มาหากันได้นะครับผม เขาแซวอ่ะเขาแซวบอกว่าจำจำเนื้อไม่ได้หรอจำได้สิจำไม่ได้ได้ไง ยังไงก็ฝากเพลงไว้ได้ด้วยนะครับผม ฝาก inter fan ด้วย Hello International fans นะครับ Tomorrow I going to release นะครับ my first song on my YouTube นะครับ uh, my YouTube name is Jirayu ตั้งศรีสุข maybe uh, on ten A M Stay tuned. ไปฝึกร้องกันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย มาขายของแค่นี้แหละ อย่าลืมแค่นั้นเอง เดี๋ยวมาใหม่